เคยเป็นกันไหมครับ เวลายิ่งพยายามจะคุยกับลูกหลานเท่าไหร่ ก็กลับรู้สึกว่าเรายิ่งห่างกันออกไปทุกที วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ กับศิลปะแห่งการเชื่อมความสัมพันธ์กับเด็กๆ ที่สรุปมาจากหนังสือ สังเกตก่อนพูด เล่นก่อนสอนครับ พ่อคะ เอาหนูออกไปเดี๋ยวนี้ นี่คือเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความกลัวของเฟรยา ลูกสาวของผู้เขียนครับ ซึ่งประโยคนี้นี่แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของบทเรียนสำคัญที่เราจะคุยกันในวันนี้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ความตื่นตระหนกริมสระ เราจะมาเจาะลึกบทเรียนที่ได้จากการสื่อสารที่ผิดพลาด ผ่านเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าพ่อแม่หลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอ หรืออย่างน้อยก็พอจะนึกภาพออกครับ ลองดูไทม์ไลน์การเรียนว่ายน้ำของเฟรยากันนะครับ บทเรียนแรกเนี่ยความตื่นเต้นกลายเป็นน้ำตาในเวลาแค่ สิบห้า นาที พอมาบทเรียนที่ สอง ก็ยังลังเลได้แต่ยืนมองอยู่ขอบสระ แต่แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นในบทเรียนที่ สาม จนกระทั่งในบทเรียนที่ หก เธอกลับมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นน้ำแบบสุดๆ คำถามคืออะไรกันที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ขนาดนี้ คือก่อนที่เฟรยาจะร้องไห้ออกมาเนี่ยนะครับ ร่างกายของเธอส่งสัญญาณเตือนมาเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการบีบมือพ่อแน่น ๆ การกัดชายชุดว่ายน้ำ คิ้วที่ขมวดเข้าหากัน หรือตอนที่เข้าไปปลอบก็เกาะแน่นเหมือนลูกโคอาลาเลยครับ แม้กระทั่งรอยยิ้มที่จางหายไปอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณเตือนที่ดังขึ้นมาก่อนที่น้ำตาหยดแรกจะไหลออกมาซะอีก และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลย ในสไลด์นี้เราจะเห็นการตอบสนองสองแบบที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ แบบแรกคือแนวทางของครูผู้สอนที่ใช้เงื่อนไขทางสังคมมากดดันว่า ถ้าคาบหน้าไม่ร้องไห้ พ่อจะอยู่ด้วย แต่ถ้าร้องพ่อจะไปนะ เทียบกับแนวทางของคุณพ่อที่ให้ความมั่นคงแบบไม่มีเงื่อนไขเลยว่า พ่อจะอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าลูกจะรู้สึกยังไง พ่อจะไม่ทิ้งลูกไว้คนเดียว หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ อุปสรรคที่แท้จริง มันไม่ใช่ความกลัวน้ำ แต่เป็นเพราะเด็กต้องการความรู้สึกปลอดภัย เพื่อที่จะรับมือกับความกลัวนั้นต่างหาก พฤติกรรมที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง แต่ความต้องการที่ซ่อนอยู่ข้างใต้น้ำนั่นแหละครับ คือสิ่งที่สำคัญกว่ามาก ทีเนี้ยพอเราเห็นปัญหาแล้ว หลักการแรกที่หนังสือแนะนำก็คือ สังเกตก่อนพูดครับ หัวใจสำคัญเลยก็คือ การเปลี่ยนจากการตอบโต้ทันทีตามสัญชาตญาณไปเป็นการสังเกตอย่างตั้งใจ หนังสือเล่มนี้เขาแนะนำให้เราเป็นเหมือนนักสังเกตการณ์ที่เฉียบแหลมครับ ซึ่งก็คือคนที่จะมองให้ลึกลงไปก่อน เพื่อหาความต้องการที่แท้จริงให้เจอ จากนั้นค่อยประเมินข้อมูลรอบๆ แล้วถึงจะตัดสินใจทำอะไรลงไป เขาเปรียบเราเหมือนกับนกฮูกที่สุขุมเยือกเย็นนะครับ ที่จะประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบก่อนจะลงมือทำอะไรเสมอ แล้วคำถามคือ เราจะฝึกเป็นนักสังเกตที่เฉียบแหลมแบบนั้นได้ยังไง หนังสือเล่มนี้ให้เครื่องมือที่เอาไปใช้ได้จริงมา สาม อย่างเลยครับ อย่างแรกคือการฟังอย่างตั้งใจ ซึ่งไม่ได้ฟังแค่คำพูดนะครับ แต่ต้องสังเกตน้ำเสียง ภาษากาย แล้วก็สีหน้าด้วย สอง คือการตระหนักรู้ทางอารมณ์ ก็คือการยอมรับความรู้สึกของเด็กอย่างที่มันเป็น โดยไม่ไปตัดสิน และ สาม คือการตระหนักรู้ในบริบท คือการมองว่าสภาพแวดล้อมรอบตัวมันส่งผลต่อพฤติกรรมของเด็กยังไง มีคำคมหนึ่งของเซเนกาที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่า เราทุกข์ในจินตนาการบ่อยกว่าในความเป็นจริง ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า บางครั้งการตีความหรือสมมติฐานของเราเองเกี่ยวกับพฤติกรรมของเด็ก อาจจะสร้างความเครียดให้เรามากกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงซะอีก โอเค พอเราสังเกตเป็นแล้ว สเต็ปต่อไปก็คือการลงมือทำครับ ซึ่งก็นำเรามาสู่หลักการที่ สอง นั่นก็คือ สื่อสารก่อนแก้ไข หรือการเป็นนักสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนั่นเอง นักสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่พูดเก่งนะครับ แต่คือคนที่สามารถส่งสารออกไป พร้อมๆ กับสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เกิดการพูดคุยแล้วก็ความร่วมมือได้ ผู้เขียนเปรียบเทียบไว้น่ารักมากครับ เหมือนกับผึ้งที่ใช้การเต้นรำเพื่อสื่อสารข้อมูลแล้วก็ชักชวนเพื่อนๆในรัง เห็นไหมครับว่าการสื่อสารที่ดีจริง ๆ มันไม่ใช่การออกคำสั่ง แต่มันคือการสร้างความร่วมมือครับ มาถึงส่วนที่ สี่ กันแล้วครับ จากการบังคับสู่ความร่วมมือ ตรงนี้คือการเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นพื้นที่ของพันธมิตรครับ แล้วเราจะทำได้ยังไง มาดูกันเลยครับ ลองดูตารางนี้นะครับ จะเห็นภาพชัดเจนเลย การติดสินบนเนี่ยมันคือการเน้นควบคุมในระยะสั้นๆ ทำนี่สิ เดี๋ยวจะได้นั่น แต่การสร้างผลลัพธ์เชิงบวกเนี่ย มันคือการสร้างความเข้าใจในระยะยาว ถ้าเราทำแบบนี้ผลดีแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นนะ พูดง่ายๆ คือ มันเปลี่ยนจากการควบคุมจากภายนอก ไปสู่การสร้างแรงจูงใจจากข้างในนั่นเองครับ ประเด็นที่สำคัญมากๆ เลยก็คือ ผลลัพธ์เชิงบวกไม่ใช่การติดสินบนนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ที่ดีที่ถูกนำเสนอในรูปแบบของทางเลือก ที่เด็กสามารถทำได้จริง ตัวอย่างเช่น ยิ่งเราเก็บของเล่นเสร็จเร็วเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีเวลาอ่านนิทานก่อนนอนมากขึ้นเท่านั้นนะ แล้วนี่ก็คือ สาม วิธีที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ ในการให้ทางเลือกกับเด็ก ๆ ครับ เพื่อให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ หนึ่ง. หนูทำได้นะ อันนี้คือการให้อิสระเต็มที่ สอง. เรามาทำด้วยกันนะ เพื่อแสดงการสนับสนุนและทำงานเป็นทีม และ สาม. ให้ตุ๊กตาหมีทำดีไหม เพื่อเปลี่ยนเรื่องซีเรียสให้กลายเป็นเรื่องสนุก ซึ่งวิธีนี้ช่วยลดการต่อต้านได้ดีเยี่ยมเลยครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว บทเรียนที่แท้จริง เราจะย้อนกลับไปที่เรื่องของเฟรยากันอีกครั้ง เพื่อดูว่าเมื่อนำหลักการทั้งหมดนี้มาปรับใช้ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไง การตัดสินใจอย่างมีข้อมูลแค่อย่างเดียวเท่านั้น ที่คุณพ่อทำหลังจากสังเกตเห็นความต้องการของลูกสาว ก็คือการเปลี่ยนคลาสเรียนว่ายน้ำใหม่ ไปเป็นคลาสที่ผู้ปกครองสามารถลงไปในน้ำด้วยกันได้ เพื่อมอบความรู้สึกปลอดภัยที่เธอต้องการอย่างแท้จริงครับ เห็นไหมครับว่าเป้าหมายมันเปลี่ยนไปเลย จากเดิมที่พยายามจะให้เธอว่ายน้ำให้ได้ กลายไปเป็นการให้เธอรู้สึกปลอดภัย พอที่จะกล้าลอง การยอมรับความกลัวของเธอ แล้วก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ก็คือการสร้างพื้นที่ให้เธอเติบโต และประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง แล้วถ้าเป้าหมายที่แท้จริง ไม่ใช่การ control แต่การเชื่อมต่อล่ะครับคำถามนี้อาจจะเป็นข้อคิดที่ทรงพลังที่สุด ที่เราจะนำกลับไปใช้ในการสื่อสารกับคนที่เรารักได้ในทุกๆวันเลยครับ